วันนี้ลูกค้ามาจัดชุดสีไว้ร้อยห้า อาร์ ไปนะครับหนึ่งชุดนี่เป็นสีน้ำเงินฟ้าเนาะน้ำเงินฟ้านะครับ
น้ำเงิน
แล้วก็นี่ได้ของมาหลายอย่างเลยนี่อันนี้ก็แถมพี่ครับมีผ้ามีน้ำยาขจัดคราบน้ำยาเคลือบเงาแล้วก็น้ำยายางดำอันนี้แถมนะครับ แถมเก็บก่อนแล้วก็แถมนี้ไปด้วย อันนี้ตัวไหน
น็อตติดอันนี้นะคะพี่
อ่ะอันนี้เสื้อผมแถมไประวังขาดเด้อ ผมว่า น็อตมันจะทิ่มไม่ใช่หรอก อืมนี่แล้วก็ได้น็อตทุกสีไปนะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับใหม่หมดเก็บใหม่หมดนี่ พี่เขาไปซื้อเบอร์ร้อยห้ามาในราคาโคตรถูกเลยพันห้า อยากได้เหมือนกันเลย พันห้านะครับเลยมาปั้นจัดใหม่ไปวันนี้หมดประมาณเท่าไหร่นะผม สามพัน
สามพันกว่าบาทสามพันเจ็ด
สามพันกว่าบาทนะครับนี่ คุ้มยังไงก็คุ้มพี่ คุ้มแน่นอนครับนี่ มามาจากไหนนะพี่ชัยนาทใช่ไหมนี่ลูกค้ามาจากชัยนาทนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยใครจะมาซื้อชุดทรงชุดสีนะครับหรือว่ามาดูของแต่งนะครับรถรุ่นอะไรก็ลองเข้ามาดูได้นะมีของของผมให้เลือกหรือว่ามีของใหม่หน้าร้านให้เลือกนะครับใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับ